สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้า นะครับ สี่วันเกิดดวงชะตาใครอย่าคิดลองดีคลิปนี้เป็นตอนที่สอง ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคเรามาดูกันครับว่ามีวันเกิดอะไรบ้าง นะครับสี่วันเกิดอาถรรพ์จริงๆแล้วทั้งเจ็ดวันนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าดวงชะตาที่หมอซันบอกว่าแรงแข็งมีอำนาจบารมีและว่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวเร้นลับอาถรรพ์ของกากบาท X ตรงกลางหัวใจหมอซันอธิบายกากบาท X ก่อนที่จะบอกสี่วันเกิดก่อนนะครับ นะครับอาถรรพ์ X ก็คือตรงกลางฝ่ามือของเรานั่นเองนะครับตรงกลางฝ่ามือ นะครับตรงกลางฝ่ามือเป็นรูป X ตัวเล็กๆนะครับเป็นรูป X ตัวเล็กๆไม่ใช่ใหญ่เบิ้มนะใหญ่เบิ้มหมอซันตีความเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุนะครับตีความเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเจอปัญหาเร้นลับปัญหารุนแรงนะครับเขาเรียกว่าอุบัติเหตุแปดครั้งรอดมาได้ยังไงนั่นคือดวงชะตาของกากบาทเต็มฝ่ามือนะครับผมแต่ว่ากากบาท X เกี่ยวกับคนที่มีพลังวิเศษนะครับหรือว่าอาถรรพ์ตามติดตัวท่านมาของเก่านั่นเองนะครับหรือว่าเป็นตาประทับที่บ่งบอกว่าคนคนนี้อย่าคิดลองดีด้วย นะครับอย่าคิดลองดีด้วยไม่ใช่เรื่องนะครับสี่วันเกิดนี้นะครับทุกวันเกิดมีความอาถรรพ์นะครับมีความเข้มขลังนะครับแรงทั้งนั้นแหละนะครับกากบาท X แต่คนเกิดวันที่หมอซันจะพูดขึ้นมานี้เป็นวันที่หมอซันว่าแรงแข็งมีอำนาจบารมีวาสนา นะครับคนเกิดวันแรก คนเกิดวันอังคารนะครับแล้วเราจะดูดูดวงของคนเกิดวันอังคารยังไงโดยการเปิดไพ่นะครับผมไพ่ย้ำดวงชะตาเกี่ยวกับทางด้านเรื่องอาถรรพ์นะครับว่าท่านมีอาถรรพ์ทางด้านไหนบ้าง นะครับ แน่นอนครับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าวันอังคารเนี่ยมันแข็งนะครับเป็นวันแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีการปลูกเสกต่างๆนะครับนะครับมีการปลูกเสกนะครับวัตถุมงคลหรือว่าต่างๆส่วนมากวันอังคารวันเสาร์นะครับผมเดี๋ยวหมอซันจะค่อยๆไล่ไปนะนะครับอย่าพูดทีเดียวมันจะบอกนะครับบอกหมดเลยไม่ได้นะครับผมต้องค่อยๆไล่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับคนเกิดวันแรกวันอังคารคนเกิดวันอังคารลักษณะรูปร่างท้วม แข็งแกร่งมีอำนาจบารมี ฮึกเหิมนะครับผมถ้าใครจะมีเรื่องด้วยเขาพร้อมที่จะสู้ประหัตประหารทันทีนะครับเหมาะที่จะไปเป็นนักรบเหมาะที่จะเป็นทหารเหมาะที่จะเป็นตำรวจมีอำนาจบารมีและยิ่งมีสามเหลี่ยมตรงนิ้วชี้นะครับเนินเนินนะครับเนินพฤหัสบดีนะครับผมเนินพฤหัสนะครับผมบ่งบอกได้เลยว่า แม่คนนี้มันมีตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนามียศ นะครับผมคนนี้มันมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะต่อสู้แล้วก็พร้อมที่จะเหยียบนะครับใครบางคนให้จมดินหมอซันถึงบอกว่าคนเกิดวันอังคารห้ามนะครับใครอย่าคิดลองดีครับด้วยบุญบารมีวาสนาของท่านนะครับมาหยิบไพ่ขึ้นมาหนึ่งใบกันนะครับนี่ครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแก่ปกปักคุ้มครองรักษานะครับเหมือนกับตัวท่านมีของดีสถิตอยู่ณตัวท่าน นะครับสถองของดี ของดีสถิตอยู่ณตัวท่านไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์เคยไปครอบครูมานะครับเคยจะทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับอดีตนะอดีตชาติก็ได้ นะครับเรื่องราวต่างๆติดตามตัวท่านมาไม่ว่าจะเป็นเทวดานางฟ้าเทพเทวดาต่างๆองค์พญาครุฑ นะครับองค์พญานาคนะครับท่านอาจจะสัมผัสอะไรบางอย่างเรื่องราวต่างๆได้เยอะแยะมากมายแต่ว่าของจริงไม่พูด ของพูดไม่จริงนะครับท่านทำเลยนะครับอย่าคิดลองดีไง นะครับอย่าคิดลองดีอำนาจบารมีวาสนานะครับมีครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองมาเปิดไพ่กันต่อนะครับคนเกิดวันอังคารดวงชะตามีพรพรสวรรค์พิเศษนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงพรสวรรค์สิ่งที่สวรรค์มอบให้แก่ท่านไม่ว่าท่านจะเก่งทางด้านเรื่องสวดมนต์นะครับคาถาเวทมนต์ต่างๆหรือว่าพรสวรรค์ทางด้านเรื่องต่อสู้พละกำลังที่รูปร่างที่แข็งแกร่งมีกล้ามนะครับผู้หญิงก็เป็น sport girl พร้อมที่จะ fight นะครับผมเป็นนักมวย fight นะครับ fight กับใครบางคนอย่ามาทะลึ่งกับฉันนะครับทะลึ่งฉันจะเตะเองให้ร่วงนะครับผมนี่คือคนลายมือกระบาด X ตรงกลางหัวใจเธออย่ามาทะลึ่งกับฉันนะนะฉันไม่ใช่เพื่อนเองนะครับฉันไม่ใช่เพื่อนคุณคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาลวนลามหรือมาแตะต้องในตัวฉันเดี๋ยวจะเจอที่เป็นข่าวนะครับเตะให้ร่วงเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่ครับพรสวรรค์พิเศษของคนเกิดวันอังคารมันมีพลังมันมีอำนาจมันมีบารมีนะครับมันมีวาสนานั่นเองนะครับพร้อมที่จะไฟกับใครบางคนนะครับผมท่านมีพลังอำนาจบารมีวาสนา นะครับมาเปิดไพ่กันต่อโอ้โห แต่ด้วยอะไรบางอย่างนะครับมันมีของดีของเก่าติดตามตัวมาอย่าคิดลองดีนะครับมันมีของที่สามารถควบคุมนะครับด้วยพลังนะครับผมอะไรบางอย่างที่จะควบคุมโดนจิตโดนใจนะครับให้มันแพ้ภัยไปเองโดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนี่แหละครับคือคนเกิดวันอังคารควบคุมกับปัญหาต่างๆนะครับคุมแล้วก็นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยเขาเรียกว่าทั้งกันทั้งแก้นะครับครูบารมีครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองทั้งกันทั้งแก้นะครับและให้สิ่งต่างๆสิ่งมนต์ดำต่างๆหรือเรื่องร้ายๆต่างๆให้มันมาลายหายไปสิ้นนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรเองเหมือนกับท่านมีตะกรุดเนของหลวงปู่ฤาษีดำ นะครับสะท้อนกลับไปมันมีของดีนะครับพยันธงนะครับยอดธงนะครับป้องกันสิ่งร้ายๆใช่ไหมครับผมมีของดีท่านสามารถควบคุมนะครับผมและทำลายประหารประหารคนเหล่านั้นที่มาทำยุ่งเกี่ยวกับตัวท่าน นะครับนี่คือคนเกิดวันอังคาร นะครับมาดูคนเกิดวันต่อไป นะครับคนเกิดวันต่อไปคือวันอะไรครับ วันพุธ นะครับวันพุธแข็งหรอหมอซันโคตรแข็งนะครับผมมีอำนาจบารมีวาสนานะครับแต่ไม่เหมือนวันจันทร์นะวันจันทร์แข็งแต่ว่าทางด้านเรื่องอะไรครับเรื่องความรักนะหมอซันถึงบอกว่าท่านไม่อยู่ในเกณฑ์นะเพราะความรักท่านโดดเด่นนะเชิญท่านไปนั่งเก้าอี้ความรัก คนเกิดวันจันทร์ก็แข็งนะครับแข็งแต่มีความรักโดดเด่นนะครับมาโปรยเสน่ห์นะครับผมแข็งนะครับครูบาอาจารย์ท่านเคยกล่าวไว้หลวงปู่ท่านเคยกล่าวไว้ว่านะครับผมเพียงแค่ท่านมีพระลักษณ์หน้าทอง นะครับมีพลักษณ์หน้าทองนะครับมีมนต์เสน่ห์นะครับมีเรื่องราวต่างๆนะครับผมมีสตอรี่นะครับทำให้สาวเพศตรงข้ามมาหลงไหล ท่านก็เอาตัวรอดแล้วไม่อดตายแล้ว นะครับก็ไม่อดตายแล้วไงมีของดีอ่ะครูบาอาจารย์ที่มอบไว้ให้แล้วนะครับผมมนต์เสน่ห์ก็คือวันจันทร์นะครับแต่ก็คนเกิดวันพุธ นะครับวันอังคารไปแล้วนะแข็งสุดๆนะครับวันพุธแข็ง นะครับผมแต่ด้วยพละพลังอำนาจบารมีนะครับผมสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดแก่วันพุธมันมีจริงๆนะครับเรื่องราวเหล่านี้ที่มันมีเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับลายมือของท่าน มันบ่งบอกลักษณะดวงชะตาเบญจลักษณ์นะครับลักษณะต่างๆตามมือต้องดูอย่างละเอียดนะครับบางคนแบมือหมอซันบอกเลยคนนี้โคตรลำบาก นะครับลำบากสุดๆนะครับผมดูจากมือแล้วโอ้โหทำไมมันจะดำอะไรขนาดนั้นมันขัดยังไงก็ไม่ออกแล้วนะมันไม่ใช่ดำเพราะว่าผิวเขาสีดำไม่ใช่นะผิวดำแต่อมจมอมชมพูนวลจันทร์จันทร์ซ้อนจันทร์เสริมพลังเสน่ห์นะครับแต่ว่านี่มันคือว่ามันคือว่าผิวมันด่างแล้วอะนะผมเพราะฉะนั้นผิวพรรณต่างๆลักษณะหน้าตาแล้วก็แผนของมือนะครับสำคัญเป็นอย่างมากมันต้องเรียวงามนะครับต้องเรียวงามสวยงามนะครับผมต้องสวยงามบำรุงทาครีมเป็นหมื่นต้องทาเข้าไป ทากับมือนี่นะครับบางคนถึงกับมือของท่านสามารถเอาไปทำเงินได้เลยนะบางคนมือสวยจนสามารถเอาไปทำเงินนะครับเป็นแสนเป็นล้านเอาแค่มืออย่างเดียวนะครับมีจริงๆนะครับดวงชะตาของคนเกิดวันพุธวาสนาบารมีมันมีของเก่าติดตามตัวท่านมานะครับผมท่านแช่งนะครับหรือว่าจะทำสิ่งใดเนี่ยมันจะเกิดผลเป็นไปตามนั้น นะครับใครอยากคิดลองดีกับคนเกิดวันพุธคนเกิดวันพุธมีอำนาจบารมีเหมือนกับสวรรค์เมตตาประทานพรนะครับให้ท่านมาบรรจุติเป็นมนุษย์นะครับเพื่อทำคุณงามความดีศีลห้าท่านต้องมีนะนะครับถ้าท่านบอกว่าท่านไม่มีศีลห้าละลายหายไปสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีได้ไงสิ่งที่เขาเรียกว่าของดีติดตามตัวท่านมาเขาเรียกว่าไม่มีใครอยู่ด้วยนะครับ <laughs> ไม่มีใครอยู่ด้วยนะครับเทวดาเขาไม่อยู่กับคนไม่ดีนะเพราะฉะนั้นท่านจงทำตัวสิ่งที่ดีกำลังเกิดนะครับผมแล้วท่านก็จะบอกว่าทำไมฉันดวงไม่ดีทำไมฉันไม่เฮง เทวดาไม่อยู่กับคนไม่ดีครับบอกได้เลยเทวดาท่านก็มีจิตใจที่จะชอบใครบางคนได้นะนะครับเหมือนกับหมาบางตัวเราก็เห็นแล้วก็ชอบหรือไม่ชอบก็มีนะครับผมเราจะเมตตาหรือไม่เมตตาก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับคนเกิดวันพุธดวงชะตาเปิดไพ่กันดูหน่อย นะครับเหมือนมีอะไรเกาะติดตัวท่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นพายนะครับกระซิบหรือว่ากุมารทองหรือเรื่องราวต่างๆเร้นลับนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับผมเทวดานางฟ้านางไม้นะครับคอยติดตามตัวท่านมาว่าติดติดอยู่สถิตอยู่ณด้านหลังของท่านนะครับถ้าท่านเคย ดูดวงกับหมอดูหรือหมอดูทักทีไรหมอดูก็จะบอกว่า มีอะไรตามคุณมาอยู่ด้านหลังทำไมก็ไม่บอกอยู่ด้านหน้าบ้างนะครับทำไมเขาต้องบอกว่าอยู่เฉพาะด้านหลังนะครับเพราะว่ามันมีอะไรติดตามมาได้เฉพาะด้านหลังเขาคอยติดตามคอยดูว่าท่านทำอะไรบ้างทำชั่วเมื่อไหร่จะเหยียบมันให้จมดินดวงชะตาฟ้ากำหนดสิ่งดีๆคนเกิดวันพุธอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนี้ นะครับมาเปิดไพ่ต่อไปนะครับท่านดวงชะตามันเหมือนกับความเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นหมอท่านดูไปตามไพ่นะครับผมไพ่ดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีอะไรสิ่งอะไรเกาะนะครับผมมีเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆบางทีมันก็จะไปก็ไปไม่สุดแต่ว่ายังไงมันก็จะเหนือความคาดหมายเพราะว่าใครจะทำร้ายตัวคุณไม่ได้เด็ดขาด นะครับผมด้วยอำนาจบารมีวาสนาใครอย่าลองดี นะครับ นะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเพ่งพินิจเพ่งพินิจของคนลายมือกากบาท X ที่เกิดวันพุธใครอย่าลองดีด้วยอำนาจบารมีสิ่งต่างๆที่ท่านมีท่านอาจจะโกรธแค้น นะครับผมโดยการประหัตประหารให้มันจมสู่ธรณี นะครับให้มันพินาศไป นะครับมันมีจริงไหมมันมีจริงนะครับไม่เชื่อถามตัวท่านเองนะครับกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับบางคนมีจริงๆนะจุดธูปสิบหกดอก แช่งมันเลย <laughs> นะครับผมมันมีจริงมีจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับบางทีมันแค้นมากด้วยพลังอันพลังอันแรงอาฆาตแค้นเขามีจริงๆนะครับพลังแรงอันอันอาฆาตแค้น นะครับผมมันมีพลังอาฆาตพลังความดีพลังความชั่วพลังด้านมืดด้านบวกนะครับผมพลังต่างๆนั้นล้วนแต่มีพลังไม่งั้นจะมีวันจันทร์ซ้อนจันทร์นะครับมีพลังมนจันทานะครับแล้วก็ยังมีวันอะไรครับผมวันนะครับไหว้ราหูนะครับ นะครับไหว้อัญเชิญท่านนะครับดาวร้ายจะออกไปหมดแล้วเขาก็มีการไหว้นะครับบอกไหว้ให้ออกไป นะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนี้ นะครับมันมีพลังอยู่ในตัวท่านมาดูคนเกิดวันต่อไป นะครับคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันศุกร์นะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีบอกก่อนไม่ใช่ไม่ดีครับแข็งโคตรมีครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษาแต่ว่าถ้าให้แข็งสุดๆหมอซันยังเทียบลำดับวันศุกร์ไม่ได้ นะครับวันศุกร์นี่คือว่าซุปเปอร์แข็งนะครับขับรถมาด้วยความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบวิ่งตัดหน้าปุ๊บรถคว่ำปุ้มไม่เป็นไร นะครับผมนี่คือโคตรแข็งเลยครับผม นะครับผมนี่คือโคตรแข็งโคตรโคตรของแข็งแต่ว่าถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมันนะครับเพราะฉะนั้นคนเราชีวิตคนเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกในชะตาที่แบบขนาดที่คุณต้องการได้นะครับอย่าไปทำอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับชีวิตจะตกต่ำก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณดวงชะตาชีวิตถ้าท่านคิดอาฆาตแค้นใครท่านอย่าคิด นะครับว่าดวงชะตาท่านแข็งนะครับท่านแข็งก็จริงแต่ว่าวันหนึ่งท่านเจอบุญบารมีวาสนาที่ยิ่งใหญ่กว่านะครับก็เหยียบท่านให้จมดินได้นะครับอย่างเช่นอะไรครับตำรวจทหารนะครับมียศ นะครับเขาสามารถเหยียบกับเรื่องพวกนี้ได้ท่านสังเกตดูนะครับไม่ว่านะครับตำรวจไม่ได้มีกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจหรอกแต่ว่าเขามีตาตำรวจอยู่ตรงนี้นะครับสิ่งชั่วร้ายวิญญาณต่างๆทำอะไรตำรวจไม่ได้ นะครับหรือว่าทหารมียศติดอยู่ตรงเสื้อ นะครับผมจะทำอะไรเขาได้สิ่งชั่วร้ายนะครับผมทำไม่ได้นะครับด้วยอำนาจสิ่งต่างๆยศตำแหน่งหรือว่าตาจังหวัดนะครับหรือว่าศาลหลักเมืองนะครับและเรื่องราวเหล่านี้จะไปสู้อะไรกับเขาได้นะครับผมก็เป็นเพียงแค่สำหรับสู้ได้แค่บุคคลชนคนธรรมดา นะครับผมไม่สามารถที่จะสู้กับบุคคลที่มียศมีตำแหน่งเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นคนเกิดวันศุกร์แล้วมีอำนาจมีบารมีมีวาสนาแล้วมียศมีตำแหน่งอีกอะนะครับผมมันเกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้เกี่ยวขึ้นแล้วมีสามเหลี่ยมตรงเนิน นะครับเนินพฤหัสบดีตรงนิ้วชี้ นะครับผมบ่งบอกได้เลยว่าครบ ถ้วนบริบูรณ์นะครับผมถ้าเจอครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จะพูดทันทีว่าท่านเป็นคนมีบุญมาเกิด นะครับผมนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่บุคคลด้วยไงนะครับจะมีคนหนึ่งที่หมอซันเคยเจอไปไหนก็มีแต่พระทัก มาจากไหนโยมนะครับแต่พระเกจิทั้งนั้นเลยนะที่ทัก โยมคนนั้นมานั่งหน้า มีอะไรพูด หมอซันเคยตามเจอทุกครั้งนะครับนี่แหละครับคือคนที่เขาเรียกว่ามีของเก่าติดตามตัวเขามาแต่ถ้าเขาไม่สร้างความดีไม่สร้างบุญวาสนาเดี๋ยวมันก็หมดไปมาลายหายไปสิ้น นะครับคนเกิดวันศุกร์คล้ายในเกณฑ์ลักษณะนี้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาเปิด นะครับรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์ถ้าทำถูกกฎกฎถูกเกณฑ์นะครับจะรวยไม่รู้ตัวรวยรวยรวย นะครับรวยถึงขั้นร้อยล้านพันล้านนะครับต้องเปรียบกันอย่างนั้นนะครับถ้าเปรียบเรื่องเงินนะแต่ถ้าเปรียบทางด้านเรื่องจิตใจนี่จิตใจสูงส่งนะครับด้วยอำนาจบารมีวาสนาแต่ว่าถ้ากลับกัน นะครับชีวิตก็จะตกต่ำถูกธรณีเปิดและสูบลงไปสู่ธรณีตกนรกนะครับผมถ้าผิดกาเมสุวิชาจาราเวรมณีสิกขานะครับผมก็ต้องไปตกนรกสิมพีนะครับสิมพีนรกที่น่ากลัวมากนะต้นต้นงิ้วนะนะครับหลวงปู่ฤาษีดำท่านกล่าวไว้ นะครับ ตรงหนามยืดออกแล้วหดออกได้แล้วเป็นเหล็กแหลม นะครับผมนะครับหญิงชายใดเข้าไปโดนแทงนะครับโอ้โหประหารประหารน่ากลัวไปอย่างมากและกว่าจะได้ตกนรกสิมพีเนี่ยนะครับกว่าจะตกตกนรกสิมพีต้องไปตกโลกันตะนรกนะครับเป็นนรกที่แยกออกไปจะเป็นขุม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 นะครับแยกออกมาเป็นแปดขุมนะครับน่ากลัวสุดๆเป็นนรกย่อยแล้วกว่าจะได้ผ่านพ้นมาแล้วได้เกิดมาเป็นสุนัข นะครับเกิดเป็นสุนัขแล้วก็เป็นแมวเป็นหมาอะไรก็ว่า นะครับเกิดมาไล่ขึ้นมากว่าจะเป็นขึ้นมาเป็นคนได้เพราะฉะนั้นท่านจงภูมิใจว่าท่านกำลังเกิดเป็นคนต้องสร้างบารมีวาสนามันสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานนะครับหมอซันพยายามใส่ธรรมะเข้าไปด้วย นะครับ คนเกิดวันศุกร์อำนาจบารมีใครอย่าคิดลองดี ถ้าลองดีแล้วจะเป็นยังไงนะครับลองดีแล้วจะเป็นยังไงนะครับ คุณจะมีด้านมืดอยู่ นะครับ ด้านมืดของคนเกิดวันศุกร์นะครับฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณ ฉันไม่ล้อเล่นกับคุณนะครับนะครับ นั่นคือดวงชะตาของคุณนะครับฉันไม่ได้เพื่อนเล่นนะครับ ถ้าฉันเอาจริงเมื่อไหร่บอกแล้วนะครับ คนจริงเขาไม่พูด นะครับ คนพูดนะไม่จริง นะครับผมเขาไม่พูดเขาเงียบนะครับ เจอของจริงก็เงียบ นะครับผมนะครับ ถ้าเจอเงียบนี่หมอซันถอยเลยนะ นะครับ อันนี้ของจริงนะเงียบอย่างเงี้ย เงียบคือเขาพร้อมแล้วไง ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะเว้ยคือรังสีมันแผ่ออกมา นี่ครับคนเกิดวันศุกร์รังสีมันแผ่ออกมานะครับ ถ้าโดนทำห้าวเดินเข้าไป จะเล่นงานคนเกิดวันศุกร์ อ่าจะทำนู่นแย่อย่างนู้นทำท่าทำทางนะครับทำท่าทำทางพร้อมที่จะไฟนะครับผมแต่พอคนศุกร์คนเกิดวันศุกร์เขาก็นิ่งเขาก็เงียบ แต่ถ้ามันสุดเขาเมื่อไหร่ เองโดนแน่ นะครับ เจอของจริงเข้าไป พลังมืดมีอยู่ในคนเกิดวันศุกร์ นะครับผมพลังมืดมีอยู่ในคนเกิดวันศุกร์นะครับอำนาจบารมีวาสนานะครับ และเขาเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน เป็นคนชอบอิสระ ไม่ชอบให้ใครท้าทาย คนเกิดวันศุกร์ไม่ชอบให้ใครท้าทาย นะครับ มาดูคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เป็นดวงชะตาเป็นยังไง ใครอย่าคิดลองดี นะครับ คนเกิดวันเสาร์เป็นยังไง คนเกิดวันเสาร์เสาร์ห้านะครับ แข็งไหมครับ ท่านก็เคยได้ยินนะปลุกเสกพิธีต่างๆ เสาร์ห้าวันที่ห้าเดือนห้า โอ้โหห้านี่ไปคือโคตรแข็งห้าห้าห้านะครับ แข็งสุดๆนะครับ มันดีมันแข็งเกินไปนะครับผม มันต้องเสริมด้วยตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะครับ ด้วยสติปัญญาเข้าอีกไปช่วยแก้กับปัญหาต่างๆนะครับ มันแข็งเกินไปจนทำไม่สามารถ ไม่สามารถแก้กับปัญหานั้นนะครับผม บางคนเขาจะเป็นคนเกิดวันเสาร์จะคนประเภทอารมณ์ร้อน อารมณ์ร้าย อารมณ์แรงนะครับผม เพราะว่ามันเป็นเลขห้า มันเลขแห่งวันเสาร์นะครับ เป็นคนเอาจริงเอาจังโกรธคือจะเอาเป็นเอาตายเอาตายก็ไม่ข้างนึงอะนะครับ นี่คือคนเกิดวันเสาร์จะเอาตายก็ไม่ข้างนึงอะเลิกคบคือเลิกคบตลอดชีวิตอะง่ายๆ โคตรทิฐิอะโคตรทิฐิอะคนเกิดวันเสาร์แต่ด้วยมนต์เสน่ห์แล้วแต่ตัวเลขนะครับแล้วแต่ตัวเลขที่จะบวกเข้าไปกับมนต์เสน่ห์ของตัวท่านนะครับ มันจะหนุนนำทำให้ท่านเป็นคนจิตใจอ่อนโยนก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติธรรมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจะดีหรือไม่ดีจะดีหรือจะร้ายก็ขึ้นอยู่กับการนะครับ สิ่งที่ท่านจะเป็นนั่นเองนะครับ ที่ท่านบวกบวกทำกับสิ่งที่ท่านจะเป็นนะครับ นะครับ ท่านทำดีก็เลขของท่านก็จะไปได้สวยนะครับ ถ้าทำชั่วมันก็ชั่วแข็งสุดๆนะครับ แล้วเราจะไปเป็นอย่างนั้นทำไมล่ะนะครับผมคนเกิดวันเสาร์เสาร์ห้าดวงแข็งนะครับ อัญเชิญครูบาอาจารย์บิดาคุณังครูบาครูบาอาจารย์คุณังนะครับ มารดาคุณังนะครับนะครับ เมตตาสถิตอยู่ที่ตัวเราอย่าไปด่าพ่อแม่ใคร นะครับด่าพ่อแม่ใครครูบาอาจารย์หนีหมดนะครับไม่เอานะครับทำอะไรก็เงียบ นะเงียบอย่างเดียวนะหมอซันแนะนำเนี้ยเงียบนะครับถึงแม้จะเลวโคตรโคตร นะครับไม่โคตรเลวเลยเนี่ยโคตรเลว โคตรเลวกูไม่รู้จะพูดยังไง เลวสุดๆแบบด่าไม่ได้นะครับด่าไม่ได้เงียบอย่างเดียวอืม เอาที่สบายใจอืม อ่ะ ไม่ช่างเขาไม่กล้าด่านะครับไม่ได้เราต้องเอาตัวเองให้ดีที่สุดถ้าเราด่าเขาเมื่อไหร่เราก็เลวเหมือนเขา นะครับตามที่ครูบาอาจารย์สอนสั่งนะครับถ้าเราอยากเลวเหมือนเขาเราก็ด่าเขา นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะไปสาปแช่งใคร นะครับใครอยากคิดลองดีกับดวงชะตาของท่านก็จริงแต่ว่าท่านไม่ควรที่จะดึงตัวเองให้ต่ำลงไปสู่นะครับพื้นพื้นธรณีไอ้สูบลงไปเลยไม่เอาไหมนะครับเอาไหมนะครับผมจะให้เป็นคนในลักษณะนั้นหรือไม่นะครับผมไม่เอานะครับผมไม่เอานะครับผมนะครับไม่เอาเด็ดขาดนะครับผมเปิดไพ่กันหน่อยมาครับโอ้ยอำนาจบารมีวาสนามันบังเกิดแก่คนเกิดนะครับวันเสาร์ที่เกิด กากบาท X ตรงกลางหัวใจในวัยกลางคน นะครับอำนาจบารมีจะมานะครับในวัยกลางคนอำนาจบารมีจะมาวาสนาจะรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชคเปิดดวงเปิดเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน นะครับหมอซันเสริมเข้าไปหน่อยนะอย่างบางคนบอกว่าร้อยล้านพันล้านหมอซันมันต้องมีฮึกเหิมนิดนึงนะครับด้วยดวงชะตาของท่านอ่ะมันฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมีมันยังบังเกิดนะครับผมและคนเกิดวันเสาร์นะครับเคยได้ยินไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นยันเกาะเพชรก็ต้องวันเสาร์นะนะครับของครูบาอาจารย์นะหลวงพ่อปานวัดบางดงโพนะนะครับยันเกาะเพชรยันกลับนะครับสะท้อนกลับโอ้โหเพราะฉะนั้นอย่าคิดลองดีกับกากบาท ที่เกิดวันเสาร์สะท้อนกลับเรียบเอ็งเอ็งแช่งเข้ามาเท่าไหร่เอ็งเจออย่างนั้นสิบเท่านะครับเคยได้ยินไหมกรรมติดจรวดนะครับดูถูกเขายังไงเดี๋ยวเจอนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าดูถูกคนนะครับใครตอนนี้เขายังไม่ประสบความสำเร็จอนาคตเขาจะประสบความสำเร็จก็ได้อนาคตเขาจะมาเหยียบคุณกลับก็ได้เขาจะบอกเก่งนักเหรือไงวันนั้นเอง